สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสาม ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่าน ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้สาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาก่อนเก็บสะสมนะคะ และจะมาประกาศรับซื้อเหรียญวาระครบ หกสิบ ปี มีลักษณะแบบไหนนั้น เดี๋ยวเชิญแอดมินวุฒินันท์ให้รายละเอียดต่อไปนะคะ
ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี บี ยี่สิบแปด บี ยี่สิบเก้า บี สามสิบ บี สามสิบเอ็ด และ บี สามสิบสอง บี สามสิบสาม บี สามสิบสี่ บี สามสิบห้า บี สามสิบหก และ บี สามสิบเจ็ด นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อเหรียญวาระนะครับ ครบรอบหกสิบ พรรษานะครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาดูช่วงแนะนำนะครับ นะ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเหรียญ แผงนะครับเป็นบล็อกแผงนะครับ ของเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ นะฮะ เหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกแผงที่หายากนะครับ นะ นะครับ ตอนนี้ราคาเล่นหากันนะครับสำหรับบล็อกแผงนี้นะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ นะ ขยับขึ้นไปถึง สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทนะครับ นะ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ บล็อกแผงนี้นะครับทางโรงกษาปณ์หรือทางกรมธนารักษ์นะครับ ได้มีการให้สั่งจองนะครับนะฮะ นะได้มีการให้สั่งจองนะครับ นะครับ ผ่านมาแค่เวลาประมาณเดือนเศษๆนะครับ ราคาขยับไปถึง สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทนะครับ นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะที่ควรเก็บสะสมนะครับ นะและมีราคาเล่นหากันค่อนข้างแพงนะครับ นะ ผมจึงนำมานะ แนะนำให้กับพี่น้องนักสะสมนะมือใหม่ นะพร้อมกับอัพ พร้อมกับอัปเดตรายการราคานะครับณปัจจุบันให้ด้วยนะครับ ครับมาดูช่วงที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ครับนี่คือเหรียญวาระนะครับครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ นะ นะฉลองหกสิบ ปีนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ลักษณะเหรียญนะครับเป็นเหรียญ เงินนะครับ นะเป็นเหรียญเงินนะครับ นะฮะ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ นะ นะครับ เป็นเหรียญครบรอบฉลองหกสิบปีนะครับ นะหรือหกสิบพรรษาของพระองค์ท่านนะครับ นะมาดูด้านหลังกันนะครับ นะด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะ นะ นะครับเป็นตาสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ ครับเหรียญนี้นะครับ <coughs> เป็นเหรียญชนิดราคาหกร้อยบาทนะครับ นะ ชนิดราคาหกร้อยบาท ทางช่องของเราวันนี้จึงนำมาประกาศรับซื้อนะครับ นะฮะให้ราคานะฮะขั้นต่ำตั้งแต่เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ นะ นะครับ ถ้านะครับ ถ้ามาครบชุดนะครับ นะถ้ามาครบชุดนะครับ มีกล่องใส่นะครับ นะมีกล่องใส่นะครับ กล่องใส่ลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นะฮะ นะครับถ้ามีกล่องใส่ลักษณะแบบนี้มาครบถ้วนนะครับ นะ ราคานะครับ เราให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะฮะ ลักษณะกล่องนะ ลักษณะกล่องก็คล้ายกล่องกำมะหยี่นะครับ นะฮะ แล้วก็มีแพ็คนะครับ นะมีตลับใส่อีกทีหนึ่งนะครับ นะมีตลับใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเหรียญนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการไม่มีร่องรอยการขูดขีดนะครับ รับไปเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถ้ามาครบชุดนะครับ นะฮะ ครับมาดูด้านหลังนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับที่เรียกว่าครบชุดนะครับ มีตลับใส่นะครับมีกล่องใส่นะครับ นะฮะ นะครับ ถ้ามีแค่ตลับใส่อย่างเดียวนะครับ ราคาสูงสุดเราให้แค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะฮะ นะครับ ราคาต่ำตั้งแต่เจ็ดร้อยนะครับถึง หนึ่งพัน บาทนะครับถ้ามีแค่ตลับใส่นะครับ ครับหากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับมีนะ นะอยากจะแบ่งปันให้กับทางช่องของเรานะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ทางไลน์ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ของเราก็หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ บี เอ เอ็น จี นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนักสะสมทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมนะครับ ทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะฮะ พบเจอนะฮะแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนะทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ